วนสวัสดีค่ะนี่ขอ
อ่า
อันนี้เป็นนักดัง
อนุญาตชมสวนนะคะเป็นสวนทุเรียนภูเขาไฟพี่น้องขาอยู่ที่ทับทิมสยามศูนย์หก
หรือบ้านนาจะเรีย
อ่าบ้าน
นาจีเรีย
ตำบล
นานาจะเรีย
หมู่สิบสามหมู่สิบสามตำบลปรือใหญ่
อ่า นาจะเรียหมู่สิบสามนะคะขุขันธ์ศรีสะเกษค่ะพี่น้องตามมาเลยตามมาตามมา
ครับ
ตอนนั้นมานั่นบอกว่าเดี๋ยวถามมันเป็นหมากเป็นหน่วยสิพาพี่น้องมาเบิงมือนี่เป็นหมากเป็นหน่วยแล้ว
เออ อืม อืม
คุณแม่กิ้งก้างไปว่ามาเด้ออีหลาแม่สิตัดหนีจากเด้อว่าสั่นแล้วจ้าว่าสั่นก็มา
อืม
ที่โทษปากที่โทษ
มาชุดที่แล้ว มาชุดที่แล้วยังไม่ออกลูก
ปากที่โทบักงอบักแตงกับว่าแม่นหมากทุเรียนหรอกพี่น้องค่ะปาดที่โทหมากทุเรียนเบิ่งเด้ปาดที่โทปาดที่โทใส่อูหอยโอนต้นเอ็นเต้นไว้
<laughs> มาทุเรียน
อันนี้คือทุเรียนภูเขาไฟนะคะ อันนี้ยังไม่แก่บ่พ่อ หน้าอันนี้บ่ทันได้แก่แม่นบ่ค่ะนี่แบบนี้
อืมแก่ข้างล่าง
อืม อันนี้ยังไม่แก่พี่น้องขาหลายหน่วยป้าดเบิ่งเบิ่งผุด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 พี่น้องผุดเด้อไล่มาตะผุดลงมาลงมาลงมาลงชาติไล่ลงมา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 ป้าดอันนี้ต้นเดียวเด้อพี่น้องขาต้นเดียว
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่าสวนสวนนี่มันก็แบบว่า มันปลูกบ่พร้อมกัน มันก็บ่ได้ว่าเกิดทุกต้นเด้พี่น้องต้นใดสมบูรณ์ก็สิเกิดก่อนเนาะต้นใดยังบ่ทันได้สมบูรณ์มันก็อาจสิยังบ่ทันได้เกิดน่ะนะ
อืม
มาเฮายังน้ำก้นแม่ไปเลย
<laughs> เออ
มาพ่อสวัสดีค่ะ
พ่อสวัสดีครับ
คุณพ่อค่ะ
ทางโน้นไม่มีแล้ว
เออ
ไม่มีแล้ว
เอาต้นนี้ต้นนี้ครับ
ต้นเต็ม
ได้เดี๋ยวไปครับ เดี๋ยวไป
โอ้ต้นนี้ก็ปี
ทางนี้ทางนี้เจี๊ยบทางนี้
ไม่มีลูกไงห้าปีแล้วพี่น้องเด้อห้าปี
เข้าไปเข้าไปใกล้ๆเลย
ห้าปี ทุเรียนต้นนี้ห้าปี อันนี้ตัดอ่าได้ได้ผลรอบที่เท่าไหร่แล้วคะแม่
กำลังได้รอบ
รอบแรก
รอบแรกพี่น้องขาห้าปีรอบแรกโอ้ต้นเอ็นเต้นแขนอูอยู่จังสี่ล่ะสะออนแหงสะออนแหงแล้วก็ถัดไปอ๋ออันนี้
เออรอบแรกรอบแรก เดี๋ยวดูต้น อืม
อันนี้ลุงชาติมาทางนี้
อืม
อันนี้เงาะเงาะเก็บแล้วบ่แม่นี่
เงาะมันไม่ค่อยได้ลูก
เดี๋ยวนะโอ้ปอกเนี่ยเขียวๆนั่นน่ะ
ไม่ค่อยไม่ค่อย ไม่ค่อยติด
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่มาก่อน อันนี้อันนี้เงาะเงาะก็น่าจะเป็นปีแรก
เดี๋ยวจะให้ซิมเลย
อันอันนี้บ่มีนวล
<laughs> นกนกกินแล้วนกกิน
มันไม่มีนวล
<laughs> นั่นเดนั่นเดนี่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 แดงแดงนี่นี่โยนมา
โอ้
นี่
เออ เออ
แกมีกล้วยนี้
นี่นี่นี่พี่น้องขาหน่วยน้อย
เออปีแรก ปีแรก
น้อยน้อยๆขอรอแค่แรกขออนุญาตคุณแม่นะคะหมากนี้มันสิมีนวลบ่ล่ะพี่น้อง
เดี๋ยว เดี๋ยวนั่งนวลหลายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มี นวดไหลนวดไหล
เออยายเก็บเขียวเขียวแต่ว่าแซ่บอยู่ดิ
นี่นี่เดี๋ยวต่อยต่อย เอาปีแรก ปีแรกยังไม่เท่าไหร่ อ๋อ
อุ้ยคุณดูกันดูกันโอ้
แต่มันร่อนดีได้นะ
ร่อนเอาเอาเอา
ร่อนร่อนเลย
อันอันนี้ง้อโรงเรียนบอกคุณแม่คะง้อโรงเรียนพี่น้อง
ค่ะ
อืมปีแรกปีแรก
หน่วยพอดีปีแรกมันเลยว่าท่านอะดกปานใดเด้อ
ท่านได้ดกวันไหนครับ
ขนาดหมากทุเรียนปีแรกเนาะเขาเจ้าปลูกปีแรกหมดนี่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 เขียวเขียวสดสดๆใหม่ๆ
อืม
แปลว่ามันกรอบอยู่ร่อนร่อนดี
กรอบร่อน
อืม
มากมันร่อน
กรอบร่อนดีพี่น้องค่ะ
เงาะอยู่นี่มันสิร่อนตลอด
โอ้ยจังเกิดหน่อยเถอะบุ๊
<laughs> ปีแรกยังติดน้อยแท้
เกิดหน่อยเถอะบุ๊ปีนี้แม่ ไปไปเข้าไปทางคุณไปไปนั่งไป
ฮะไปไปแม่ตามแม่ไป
ไปไปไปเดี๋ยว
โอ้สะออนสะออน
ตามคุณแม่ไปเลยบนนี้
ทุเรียนทุเรียนภูเขาไฟ ศรีสะเกษครับจังหวัดศรีสะเกษนี่โอ้กำลังออกครับนี
ลุงชาติเงาะ
่
ยังไม่สุกพี่น้องขาออกปีแรกยังไม่สุกยังเขียวๆอยู่เด้อยังเขียวอยู่ไปเราไปทางโน้นกัน
ครับ ปีแรกเขียวอยู่ เงาะโรงเรียน
อันนี้เป็นเงาะโรงเรียน
นี่หินใหญ่ ๆครับนี่
โซนนี้ก็จะเป็นเงาะเป็นเงาะเป็นทุเรียนเป็นลองกองเป็นมะละกอโอ้ยมะหุงมะนาวมะเวอร์มีครบสุอย่างสุแนว
นี่หินภูเขาไฟ อืม มังคุดมังคุด
มังคุดกับมี
นี่นะครับ นี่ต้นมังคุดครับ โอ้ยต้นนี้
ใช่มาทางนี้เตี้ยๆนี่
ลูกบักเอฟเลย
นี่ พี่น้องคะ เกิดไปตั้งเงาพี่เลย เกิดไปตั้งเงาพี่แม่เกิดไปตั้งเงาแล้วก็ขึ้นไปขึ้นไปพูนจนหอดยอดกัก
อืม ครับ
เด้อ โอ้หลายต้นแห้ง ทั้งหมดนี้ประมาณกี่ต้นคะคุณแม่
ยังไม่รู้เลยนะ
อ๋อคุณคุณแม่ว่าได้นับเด้อพี่น้องคะว่ามีจักต้นเพราะว่าเราปลูกไปเรื่อยๆขึ้นมันย่ำใดเราก็ถือมาทีละต้นสอง
เออ เอออืม
ต้นซับไป
size big เลยต้นนี้ต้นนี้ size big เลย
บิ๊กตั้งแต่ข้างล่าง
ใจ
เออ
เลย
size big big เลย
บิ๊กบิ๊กอีหลี
เออ
จะตัดตอนไหน
ภาพนิ่งด้วย
แต่ตอนไหนจะได้มาเยี่ยมยายอีกบ่เนี่ย
อืม
ตอนไหนยายตัดอีกเนี่ย
เอ้ายังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้เลย
ส่งสัญญาณนะถ้าตัด
ส่งสัญญาณไป
แต่ตอนนี้นู่นไปดกอยู่ข้างบนนู่น
อ
โอ้ต้นืนี้ดกอยู่ข้างบน
มต้นนี้ไปข้างบน
จะไม่ได้ขึ้นไปเหรอ
<laughs> เจี๊ยบดูเข้าร่องนี้เจี๊ยบเข้าร่องนี้มาเจี๊ยบเข้าร่องนี้มา เออ
ปาด
โอ้ย
โฆษณามา
เออ
โอ
ใส่เดี๋ยวนี้คือสิพูนคักพูนแน่แท้
้ดูดูดู แต่นี่มัน
แม
มักสูง
่
ตัวนี้สูง
ทางนี่สูงสูงเลย
เตี้ยๆไม่เกิดเกิดที่สูงสูง
อันนี้จุ่มกันอยู่
เออ
แต่เสียดายมันยังไม่แก่เด้อพี่น้องค่ะ
อืมยังไม่แก่ครับ
มันต้องตัดแก่จัดเนาะมันถึงจะได้รสชาติทุเรียนภูเขาไฟแท้ๆถ้าตัดอ่อนๆภาษีว่าของเพิ่นบ่แซ่บอะนะ
ทุเรียนภูเขาไฟแท้ๆเลย อืม
เออ
มันต้องได้ระยะเวลาที่เพิ่นกำหนดนะนะต้องแก่
รอแก่จัด กี่มือแม่
อืม
กี่มือ
ไม่รู้เลย
เรือไม่รู้เราดูยังไงว่ามันแก่จัด
ไม่รู้ อ่า
ใช่มันเป็นสองชั้นอย่างนี้มันแก่
โอ
อ๋อ
้
แต่ทีนี้มันก็จะดูเนื้อตรงนี้มันแตกแตกเหมือนเหมือนอันนู้นนะ
อืมแต่ให้เต็มที่ใช่ไหม
อ๋อให้มันแตกๆก่อน
ค่ะแต่นี่ยังไม่ได้แตกค่ะ
ถ้าแม่นบานเฮาก็สิว่าให้มันตาตีก่อน
เออ เออ
จ้ะ
คอนี่ก็ให้มันยาวๆก่อนเนาะ
อืม
อืมเขาดูกันอย่างนี้นี่เอง
ข้อยาว
อันนี้กล้วยหอมทองเนาะแม่เนาะ
ๆหอมทอง กล้วยหอมทองครับกล้วยหอมทอง้
กล้วยหอมทอง โอ
กล้วยหอมทองภูเขาไฟเหมือนกันครับ เพราะว่าปลูกที่ภูเขาไฟ
ถ้าถ้าเกิดอยู่แถวนี้เพิ่นเอิ้นอีหยังกับภูเขาไฟเบิดพ่อปานกับอยู่กาฬสินธุ์บ้านประเจียบและอีหยังกับมีแต่ไดโนเสาร์
ก็ใช่ครับ เออเขียวๆเลยดิ
หมด
หมดดำ
เขียวๆนี่ก็ถือว่า
แซ่บครับ
พอใส่ได้อยู่คุณแม่จะสอยให้กินแบบสดๆเลย
เสีย สดเลย
นั่น
โอ้เสียดายลูกอ่อนมาเถอะแม่ ไม่ไม่ลูกเขียวนี่นี่นี่แดงๆสิ นี่ครับ
นี่โอ้หมดแดง
โอ้คุณตะมด ตะมด
<laughs> หมดไปไปไปหมด อืมไป อืม
อันนี้กล้วยถูกคาเกลือ
โอ้สุกคาเครือ สุกคาเครือเลยกล้วย อืม จิ้ม
ชิม
จิ้มเงาะเด็ดมาจากต้นแล้วอืมอันนี้เป็นอินทรีย์
ธรรมชาติเลย
อืม นี่ออร์แกนิกค่ะ เป็นเงาะออร์แกนิก
หวานครับหวาน
อืมไม่ถ้าเข้ามาท่มตอนมันดก
ขนาดเขียวๆอย่างนี้ครับยังหวานร่อนดีครับเขียวๆอย่างนี้
ๆอืมถ้ามาเนาะ
ถ้ามันสุกแดงๆปุ๊ย
ถ้ามาตอนมันดกๆมันเกิดคักๆคือสิแสบเฮียงเนาะ
อืม
อืม